เมื่อวานนะคะ เพื่อนบ้านมากดกระดิ่งหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เอา มะเขือเทศนะคะ มาฝาก เพื่อนบ้านตรงนี้ก็คือตรงข้ามกันเลยนะคะ เขาย้ายมาอยู่ที่นี่ได้สักประมาณ น่าจะ4-5-6 เดือนแล้วประมาณครึ่งปีประมาณครึ่งปี แล้วเขาก็เป็นคน อะไรนะอาร์เจนตินานะคะอาร์เจนตินาแต่สามีเขาเป็นคนยุโรป European จะไม่แน่ใจว่าประเทศอะไรนะคะ เขาบอกว่าเขาปลูกเยอะเลยนะคะ เขาก็มาฝากเพื่อนบ้านในหมู่บ้านกุ้งอ่ะรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนบ้านเมืองไทยก็คือว่าเขามีอะไรเขาก็แบ่งปันกันอย่างวันก่อนบ้านชอนเขาเอา เป็นคนจีนนะคะ อันนั้นเป็นคนจีนเขาเอามะเขือมาฝากนะคะ <laughs> มะเขือเท่าฟักทอง วันนี้เราก็ได้จากเพื่อนบ้านนะคะ อีกเพื่อนบ้านหนึ่งก็เอามะเขือเทศมาฝากนะคะ ที่ปกติฝรั่งเขาก็จะไม่ค่อยแบ่งปันอะไรกันแบบนี้นะกุ้งว่าไม่ค่อยเจอ แต่ที่นี่มีหลายเชื้อชาติมีหลายชนชาติมาก แล้วก็นิสัยดีนะคะ เป็นกันเองมากๆด้วย แล้วกุ้งจะเล่าให้ฟังว่า เพื่อนบ้านบ้านนี้แหละก็คือ ตอนนั้นน่ะตอนที่เขามาใหม่ๆใช่ไหมเขาก็มาทำความรู้จักกับเราเขาก็เซฮายเขาก็จะคุยกันอยู่ข้างๆบ้าน แล้ว คุณพ่อก็บอกว่าภรรยาผมเป็นคนไทยนะ เออ แล้วทีนี้เขาสองคนนะคะเคยไปทำงานที่เมืองไทยเขาทำงานเกี่ยวกับอะไร กุ้งจำไม่ได้ว่าเกี่ยวกับอะไร ไม่ใช่บริษัทท่องเที่ยวเป็นบริษัทอะไรสักอย่างเหมือน บัญชีหรืออะไรสักอย่าง ทีเนี้ย มันมีคำถามคำถามหนึ่งที่กุ้งได้ฟังมาจากเขานะคะ ก็คือเขาถามกุ้งว่า เขาอยากจะได้ สิ่งของหนึ่งมาจากเมืองไทย แล้วกุ้งเลยถามว่ามันคืออะไร เขาบอกว่ามันจะเป็นบ้านหลังเล็กๆอะค่ะ บ้านหลังเล็กๆอยู่ข้างๆบ้านคน กุ้งนึกได้แบบบ้านสโหน่น้อยเรือนงามหรือเปล่า <laughs> ก็คือว่า แล้วทีนี้คุณพอเขาก็เลยพูดเขาว่าพูดขึ้นมาว่าคุณพอเขาจะเรียกศาลพระภูมินะคะเขาจะเรียกว่า spirit house นะคะ ก็คือบ้านวิญญาณเนาะที่เป็นถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็เหมือนเป็นบ้านวิญญาณอะไรประมาณนี้ ก็คือเขาอยากได้ศาลพระภูมิค่ะ กลับมานะคะ เขาถามทีนี้กุ้งเอาจริงๆเลยกุ้งมาอยู่ที่เนี่ยยังไม่เคยมีใครมาถามกุ้งเรื่องศาลพระภูมิเลยนะ เออ แล้วก็แบบไม่เคยมีใครมาคุยเรื่องเนี้ย เออ กุ้งถือว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อยู่ๆกุ้งเซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะว่า เพื่อนบ้านคนนี้นะคะเขาอยู่ๆมาถามเรื่องศาลพระภูมิ ซึ่งเป็นคำถามที่ฝรั่งส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ถามกันอะมันเป็นคำถามที่แบบห่างไกลมาก เขาถามกุ้งว่าถ้าจะเอาศาลพระภูมิมาเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้าง คือคำถามแรกจริงๆนะกุ้งชะงัก แล้วกุ้งก็ เอ๊ะ ฉันจะตอบเขายังไงดีอะไรเงี้ย ก็คือ กุ้งถามเขาว่าเขาจะเอามาเขาเนี่ยมีความเชื่อหรือว่าจะเอามาเพื่อเป็นแค่แบบประดับแต่งตกแต่งบ้านก็คือเอามาเพราะความเชื่อหรือว่าประดับตกแต่งบ้าน เพราะว่าในบ้านเขาเนี่ยจะบอกว่ากุ้งยังไม่เคยเข้าไปนะ แต่เขาเล่าให้ฟังว่าเขามีของสะสมเกี่ยวกับแบบพวกวัฒนธรรมต่างๆของเอเชียนะคะ แบบ มีรูปปั้นมีอะไรเงี้ยอันนี้กุ้งยังไม่เห็นกุ้งเลยไม่สามารถจะพูดได้ว่า เขาความเชื่อแบบไหน ทีนี้เขาบอกว่า แล้วถ้าเขาจะเอามาต้องทำยังไง เอามาประดับบ้านหรอเขาบอกว่ามันเป็นเขาเชื่อทีนี้เชื่อในนี้หมายความว่ายังไงเขาเชื่อเรื่อง ผู้ผีปีศาจวิญญาณหรออะไรประมาณนี้หรือเชื่อเพราะความแบบเคารพนับถือ เขาก็เลยบอกว่า <laughs> เขากึ่งกึ่งอ่ะเขาบอกว่าผมก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ว่ายังไงว่าฉันจะเอามา แล้ว คือถ้าคุณบอกว่าถ้าคุณเอามาเพราะความเชื่อเนี่ยคุณก็ต้องทำตามความเชื่อก็คือว่า อย่างบ้านกุ้งเนาะที่ชลบุรีกุ้งก็มีศาลพระภูมินะคะกุ้งมีศาลพระภูมิศาลตายาย กุ้งบอกว่าทุกวันพระเนี่ยฉันก็จะเอาน้ำเอาผลไม้นะคะเอาดอกไม้นะคะไปวางไว้เพื่อแบบเป็นการเคารพสักการะนะคะแต่ถ้า แล้วก็ตอนตั้งขึ้นนะมันต้องทำพิธีมันต้องทำอะไรแบบนี้แต่ถ้าคุณจะเอามาเพื่อแบบเหมือนปะนะ คุณอาจจะความเชื่อแหละแต่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปทำแบบว่าเอาคนมาตั้งศาลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่นี่ไม่น่าจะมี Okay, I will clean up. I don't know. I have no idea. No, I don't think so. You always eat something there though. ทีนี้กุ้งเลยบอกว่า แต่ถ้าลักษณะที่คุณเอามาเนี่ยมันเหมือนแบบคุณชอบด้วยมั้งอาจจะไม่เชิงเอามาประดับบ้านแฟชั่นแต่อาจจะเป็นเพราะเอ้ยนี่วัฒนธรรมทางนู้นทางนี้นะลูกบอกว่าที่จริงตรงนี้มันก็ไม่ใช่ของพุทธหรอกเป็นของฮินดู มันเป็นแบบทางพราหมณ์ทางฮินดูแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทีนี้กุ้งเลยบอกว่า เออ กุ้งก็ไม่ได้นำให้เขาเอามานะกุ้งบอกว่า เอามามันก็จะแปลกๆหรือเปล่าถ้าคุณจะเอามาตั้งไว้บ้านเลย แต่ก็มันก็แล้วแต่เขาแหละอันนี้แค่เป็นบทสนทนาบทหนึ่งที่แบบ กุ้งเอามาแชร์ให้ฟังเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากนะคะเป็นอะไรที่แปลกที่กุ้งได้ยินมาเนาะอันนี้ก็เป็นอีกบทสนทนาเกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวที่เขาให้กุ้งมาเนี่ยกุ้งเป็นคนที่ไม่กินมะเขือเทศสดนะคะก็ถ้าจะกินก็จะเป็น คุณพอเนาะเวลากุ้งทำอาหารกุ้งจะเอามะเขือเทศใส่เขาก็จะแบบกินสดๆเหมือนกินสลัดกินแล้วกุ้งก็จะใส่ต้มยำนะคะต้มยำให้มันเป็นรส แบบเปรี้ยวๆหน่อยแต่ว่าถ้ามันเยอะขนาดเนี้ยมันก็คงจะกินสดไม่ไหวเดี๋ยวกุ้งจะเอามาเชื่อมนะคะเดี๋ยว มาดูกันว่าเชื่อมออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาให้มาเยอะก็ ไม่อยากจะไอ้นี่เขาแล้วเนาะ <laughs> เป็นน้ำใจเพื่อนบ้านนะคะเดี๋ยวกุ้งจะเอาไปเชื่อมวันนี้
นี่ก็เป็นมะเขือเทศที่กุ้งล้างแล้วก็หั่นไว้แล้วนะคะ ก็คือลูกไหนที่มันใหญ่มากๆกุ้งก็จะหั่นแล้วก็ถ้าลูกเล็กก็ไม่ต้องหั่นเลยนะคะก็มันมีหลายสีด้วยเนาะ ออกมาคงจะสวยน่าดูเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะเนี่ยวันนี้แบบเหมือนฝนจะตกตอนบ่าย เมื่อกี้กินกันไปแบบ จะหมดแล้ว นี่หญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะคะ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วเพราะว่าฝนตกมาวันก่อนได้ นี่มันเหมือนจะตายแต่ไม่นะคะมันมีหญ้ามันขึ้นแล้ว วันนี้ไม่ร้อนมากค่ะแล้วก็ ไม่เย็นเท่าไหร่ นี่ไงต้นขิงขึ้นแล้วนะคะกุ้งมาปักไว้นานมากเลยอ่ะน่าจะเป็นเดือนแล้วเนี่ยเพิ่งขึ้นเนี่ย เพิ่งโผล่มาให้เห็นเนี่ยแล้วอันเนี้ย รอดไหมเนี่ย อันนี้ขิงที่กุ้งปลูกไว้นะคะ อันนั้นไม่ขึ้นแน่ๆเลยเนี่ย อันนี้ขึ้น อันนี้เป็นต้นหญ้านะคะเดี๋ยวก็จะถอนออกถ้าขิงขึ้นแล้วก็จะถอนออกนะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะ วันเสาร์เย็นๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์สบายๆนะคะก็คือวันนี้จะต้อง ทำงานบ้านเมื่อเช้ากุ้งเก็บในครัวเข้าไปแล้วเก็บในครัวเก็บของที่ประมาณเดือนหนึ่งกุ้งจะเก็บของในครัวครั้งหนึ่งหมายความว่า ทำความสะอาดเราทำทุกวันแต่ว่ามันจะมี แบบของที่เราซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนหนึ่งแล้วแบบบางทีเราไม่ได้ใช้กุ้งก็ เอาออกเลยนะกุ้งก็จะเอาออกแล้วอันไหนที่เราแบบ มันคิดว่าเราไม่ได้ใช้กุ้งก็จะออกคือเดือนหนึ่งกุ้งจะเก็บประมาณครั้งหนึ่งก็จะออกไปเยอะเหมือนกันก็จะมีขนมแมดดี้บางทีซื้อมาเขาไม่กินอะไรเงี้ยกุ้งก็จะไปให้คนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้มีงานอีกก็คือต้องรีดผ้าให้แดดค่ะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วกุ้งไม่ได้รีดปกติกุ้งจะรีดทุกอาทิตย์ก็คืออาทิตย์หนึ่งกุ้งจะรีดประมาณ ถ้าจะเป็นเสื้อที่เขาใส่ทำงานก็จะประมาณ5ตัว6ตัวนะคะ แต่กุ้งไม่ได้รีดมา3อาทิตย์แล้วค่ะเพราะว่าเราติดงานช่วงก่อนๆนะคะแล้วก็ <sighs> สะสมไว้นะแต่เสื้อแดดมีประมาณ40ตัวค่ะยังไงก็รอด <laughs> เพียงแต่ว่าเวลารีดครั้งหนึ่งมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยวันนี้น่าจะประมาณ15ตัวนะคะ
กำลังเดือดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องมา รีดผ้านะคะ เป็นกองเลยนี่หนึ่งกองนะคะแล้วก็อยู่นี่อีกหนึ่งกองนะคุณพอรีดคุณพอซักไว้แล้วก็เอามาวางไว้ให้เนาะ
Sorry ass DJ.
และนี่นะคะก็เป็นงานของกุ้งที่จะต้องทำทุกๆอาทิตย์นะ บอกว่าตั้งแต่กุ้งคบตั้งแต่รู้จักคุณพอเลยนะ กุ้งก็รีดผ้าให้เขามาตั้งแต่สมัยเขาไปเมืองไทยเลยนะ แล้วเขาต้องพักโรงแรมอ่ะ ปกติเขาต้องส่งผ้าซักใช่ไหมคะ แต่จะบอกว่าห้องนั้นอะห้องที่โรงแรมอะค่ะ มีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีทุกอย่างเลย มี ที่รีดผ้า เครื่องซักผ้า คือทุกอย่างเลย พอกุ้งแบบ ไปหาเขาใช่ไหม กุ้งก็จะซักผ้าให้เขาด้วยนะ ปกติเขาจะส่งซัก นั่นแหละ เขาบอกว่าเขาดูกุ้งตั้งแต่เจอกันเลย เขาบอกว่ากุ้งแบบจะคอยดู เรื่อง รายละเอียดของเขาเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นการจัดกระเป๋านะคะ การ เขาเรียกอะไรอะการจัดกระเป๋าเสื้อผ้าเขาอะไรอย่างเงี้ยที่จริงอะมันเป็นเรื่องที่เขาส่งทำก็ได้ แต่เขาเหมือนกับ เขาลองอะเขาดูเราอะแล้วเขาก็ไม่เคยพูดนะ เขามาพูดตอนที่มาแต่งงานกันแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมประทับใจตั้งแต่คุณรีดผ้าให้ผมแหละ <laughs> จะบอกว่าได้สามีเพราะการรีดผ้าหรือเปล่า แต่กุ้งรู้สึกว่านะ การที่เรา ดูแลเรื่องการแต่งกายเรื่องดูแลเรื่องเสื้อผ้าให้สามีอะค่ะ กุ้งรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆนะ หมายความว่าเสื้อผ้าสามีเราอะเราให้คนอื่นไปซักอะมันก็เหมือนเขาได้สัมผัสใช่ไหมเขาได้สัมผัสของสามีเราอะเหมือนที่เขาพูดแหละเขาบอกว่าถ้าคุณให้แบบให้คนอื่นทำงานอะไรนะเขาเรียก ให้คนอื่นทำงานของภรรยาอย่างเงี้ย มันก็เหมือนคุณยกสามีให้คนอื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณบอกว่าเป็นคนที่ชอบรีดผ้า <laughs> เป็นคนที่ชอบรีดผ้ามาก ฝรั่งอะเขาไม่ค่อยรีดผ้าที่มันเป็นแบบเขาเรียกนะเป็นกีบเป็นเหมือนคมเหมือนของเราอะอย่างเราไปโรงเรียนเนาะ แขนเสื้อเรานะคะ หลังเสื้อเราจะต้องเป็นกีบนะคะ เป็นกีบยิ่งเป็นกระโปรงช่วงมัธยมอะค่ะโอ้โหถ้ากีบใครขึ้นเงานะอันนั้นน่ะคือสวยอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ทำไม มันทำให้ชีวิตคู่เรามีคุณภาพมากขึ้น มันทำให้ชีวิตคู่เราอะค่ะ มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆ กุ้งว่าชีวิตคู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะ คือบางทีมันเป็นเรื่องที่แบบเล็กน้อยที่คนที่จะมองข้ามอะแต่กุ้งเป็นคนที่จับทุกรายละเอียดเลยนะคะ จับทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องอะไรแบบนี้ เรื่องแบบนี้แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่ล่อแหลม และนี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ 15 ตัวนะคะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง <laughs> ตอนนี้ก็รีดผ้าเสร็จแล้วค่ะ ก็จะขึ้นข้างบนแล้วนะคะ ทั้งวันค่ะวันนี้ทั้งวัน <laughs> จากตอนแรกนะคะ จะเป็นเชื่อมมะเขือเทศนะ กุ้งแบบไอ้นี่นานไปหน่อย มันก็เลยเละเลย พอไปคนปุ๊บมันเละ กุ้งก็เลยทำเป็นกวนมะเขือเทศไปเลยนะ <laughs> เป็นกวนเป็นแยมมะเขือเทศเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไอ้นี่ได้ เพราะตอนที่ทำมะเขือเทศเชื่อมอะค่ะ มันก็ต้องหั่นเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆหน่อย มันต้องเล็ก อันนี้กุ้งหั่นแบบเล็กไปมันก็เลยเละ
I want to feel the rain. Oh, I can't feel it. Mommy, I can't feel the rain. Oh, because I'm still in here. That's why I can't feel the rain. It's getting even harder.
โอ้โอ้โอ้ <laughs> อยากบอกว่านะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ท่ามกลางสายฝนนะคะ เพียงแต่มันอยู่ใต้ร่มเฉยๆนะนี่แต่ฝนกำลังตกนะคะ ตกแบบสบายๆนะคะ ฝนตกแบบสบายๆพี่แมทกำลังแบบ แมทบอกถ่ายรูปฝน
Yes, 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 yes. Oh, yes, yes, yes. No, no, yes.
นี่ข้างหลังก็เปียกนะข้างหลังนี่ คือมันพอดีมากค่ะ พอดีกับร่มตอนที่เรานั่งเลยค่ะ อันนี้ชอบเล่นน้ำฝนนะคะ ถ้าเป็นเด็กไทยเราก็จะไม่ให้เล่นใช่ไหม เราจะกลัวเขาไม่สบายไหมแต่ที่นี่ปล่อยเล่นเลยนะ <laughs> ปล่อยแม่ได้เล่นน้ำฝนเลยนะ
โอ้
สนุกไหม Fun <laughs> เล่นน้ำฝน
What?
เล่นน้ำฝน เล่นน้ำฝน เขาอยากเล่นก็ต้องให้เขาเล่นนะ
More, more, more.
เปียกไหมล่ะ
I got another mosquito bite.
Where?
Over here.
I think a little bit more hard right now, honey. It's harder.
I'm over here.
ไหน ไหน
I'm gonna run back.
Let's go.
No, after I get a watermelon.
That's one. They have more bigger than emerald like this. Have bigger? We should. <laughs> Raining. Yum, Maddie. โหนั่งท่ามกลางสายฝนมันจะโรแมนติกอะไรขนาดนั้น Want to go inside the honey? Clean up. Clean. More harder.
Nice rain.
Yeah, but good for grass though.
Oh yeah. Yeah, get rid of these bad spots.
Maddie, get away from mine. Sit there, honey. It's fine. It's so
No, no way.
นั่ง นั่งน้ำกลางสายฝน เรามีแค่ร่มอันเดียวนะที่แบบ <laughs> ที่กันน้ำฝนอยู่เนี่ยที่ข้างหลังคือเปียกนี่ คือแบบพอดีมากเลยค่ะขยับคือเปียกนะคะ ขยับคือเปียก
Rain, go away.
ดีดีสำหรับย่ามากเลยค่ะเนี่ย ไม่มีอะไรทำมันนั่งตากฝนกัน อะไรนะ
My spot's better.
Yeah, your spot better. Look on here. Look at that. <laughs> เมื่อกี้โดนฝนไล่หลัง มีแดดยังนั่งอยู่ <laughs> That's cool, right? Your trampoline, Maddie. Look at that. Oh, you put your sled over there.
I need it right away. I wanted to lay down on it here.
You want to lay down there? I think it's raining. You can.
No, I mean lay down here with it. See you in a hug.
Yeah, it is.
I hope so gross. I hope we don't die in the rain.
Whoa.
<laughs>
<laughs> Whoa! Be careful. It's wet though. เร็วมากแมดดี้เร็วมากเลย
Thumbs up. Don't forget, watch my videos and click the thumbs up. Goodbye.